วันนี้เราจะมา ดูหลังคานะครับ หลังคา นะครับ เวลาเราใช้เป็นนานๆนะครับอันนี้เขาจะเสื่อมอายุของเขาเอง นะครับตัวนี้มันจะตก นะตกลงมาสาเหตุที่มันตกนะตัวนี้เนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีฟองน้ำมีผ้าผสมกับฟองน้ำนะครับยุนๆ นะครับตัวฟองน้ำเนี่ยมันหมดสภาพนะฮะรถ5 ปีถึง7 ปียิ่งถ้ารถคันไหนนะฮะถ้า เขาเรียกอะไรถ้าจอดกลางแดดไม่มีที่จอดรถในร่มนะฮะมันอายุการใช้งานมันก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเหมือนของแท้ นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนตัวนี้เนี่ยนะฮะลำบากยาก นะครับไม่มีใครอยากให้เกิดแต่มันก็ต้องทำ นะครับ BM นะครับ นะครับ ผ้าหลังคานี้เสียนะฮะตกมาหมดสภาพเลย นะครับแต่ตอนนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะฮะอยู่ในสภาพเดิมถ้าหากท่านใด นะอยากจะทราบข้อมูลหรือ วิธีการแก้ไขยังไงก็ลองทักมาดูนะครับ เราบอกให้หมดนะครับไม่มีการปกปิดนะครับ คันนี้เป็นสปอร์ตนะ BM สปอร์ตสีภายในสีแดง เรียบร้อยนะครับขับรถไปส่งลูกค้ากัน